สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา วันนี้ ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องไปหอ วิถีชีวิตชาวบ้านเนาะ พอดีฝนตก น้ำนอง พี่น้องบ้านเฮาก็มีหลายคนนะครับที่ เก่งในการหาปลาเนาะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปหอ กัน การจับปลาครับเป็นห้องว่าตอดแหเนาะ มีถึงปลงบาท มีถึง ลูกบาทเนาะปลงเก่าปลงใหม่ อยู่ดีหมดนะครับ ไปครับ อ๋อตอนนี้มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปไปพอเนาะ ไปไปพอวิธีเจ้าบ้าน มันจะ ตอดแหกันนะครับ ที่เขาบอกเมื่อกี้นะที่เขาขอเมื่อกี้ว่าจะป้าพี่น้อง ไปพอบทตอดแหเนาะนำน้องใหม่เนาะ มาเฮาครับไปนะครับไปพร้อมแล้วครับ ครับตอนนี้มาแล้วนะครับมาแล้วครับมาที่ เขาจะตอดแหกันนี่เนาะ บางคนก็ยังหัวบนตอดแต่ฮื้อปัญหาปลาก็จะฮื้อนะครับ ตอนนี้เขาเดี๋ยวเดี๋ยวพอนะครับ
หนา
เออคนที่จะตอดนั่นคือลงเทียบเด้อลงเทียบเทียบลงเอา
อ่ะ ลูกไฟ
โพสก็คงมีลายเนาะขอบนได้แค่พวกนี้แหละเออเดี๋ยวนะครับ
น้ำมันหนาน้ำปูน่ะ ก็เรียกลาพูดอ่ะ เมาหมดอ่ะ
ครับครับพอนะครับ
โอ้ยเนี่ย
โอ
เออ้ฟ้า
วันนี้มัน
โดนใหญ่ๆนั่นน่ะเมาไปแล้วน่ะ
ยังบ่มีหนักเนาะเหมือนกับว่าแต่ว่านี่คุณหนักเลยครับ
ใหญ่ๆไว้ถึงโอ้ยเขาจะ
สี่ห้าคนโอ้คนใดกูคนอะ
อัน เนี่ยก็
มาถึงปลงเก่าปลงใหม่เนาะแต่ว่านะ
เอาดูป่าตั้งนะ
แต่ก็เป็น ทางบีทางบีครับ
เออมาเมาหมดอ่ะ
บอกมี
แต่วันนี้
เออนี่ที่หอยอ่ะเออเออ
ผมขามีละ
มันหมูกระทะเขาหัวมันก็มัน
ผมขามีละมีหน่อยเดียว
อยู่ มันรู้
ครับ
กันไหมว่าใช้ขอ
มี พอได้กินนะครับได้กินเนาะ
โอ้ ว่าวัดตามป่าตั้งนะว่ามัน
มัน กว่ามันจะนำจะน้องเนี่ยโอ้พี่นี่นำน้องเจ้าเนอะพี่น้องเลย
ใจแล้ว น้อยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยชั่วโมงเออ
เดินแปดดับมันว่านี่วันนี้นำน้องละ บางปีนี่เดินสิงหามาเด้อนำจะน้องนะ ทีนี้ ปลาย พฤษภาเนาะนำกันเริ่มน้องแล้วนะครับ ผมแรงพี่หนาวเนาะ ไว้ว่าถ่ายมันเกี่ยวเปแล้วกันมันไปที่ไหนผมมาหาเนี่ย
ไฟฟ้าอยู่หน้าบ้านนะฮะหรอ
ฮะ เออ
ฟ้าหน้าบ้าน
มันเป็นโต๊ะคนละโรงงาน
เออ
การโรงงานโรงงานเนี่ย
การละ ที่ว่าการหมดแล้ววะ
โรงงานเนี่ยก็ลิ้นนี่อืมโรง
อ่า
อืม
เราจะมาหอมมนๆสักเก้าวันนี้จะมีคุณใช่ไหม ครับ สองคนที่ท่านผู้ชมเนอะนี่นะ อ๋อท่านผู้ชม นี่เขาก็ตั้งใจมาห่อเหมือนกันนะแต่วันนี้มีคนหน่อย ได้ห่อ
แรงเลยอ่ะจะหนัก
อืม รอเวลาสักกำเนาะเพราะว่าตอนแรงๆมีคนมาหนักอยู่หรอ ครับ ตอนเจ้านี้ อย่างนอดอีกอย่างอีกเนาะ
เจ้านี่ปลุกอะไรพูดละ
ครับตอนแรงไปกันเนอะ
เจ้านี่ปลุกอะไรพูดละ
ครับ ตอนนี้เขาว่าได้ไปหลายแล้วนะ ได้ไปคุณห้าหกกิโลป่ะเนาะ จะเป็นปลาลิ้มพองปลาสลาของนี่นะครับ ครับเมื่อไรมือปักกันใหม่เนอะ ไปถ่ายที่เขาตอดฝามา ที่ฝายมา
เออหน้ามันขึ้นกับหน้ามากะ
มา
หน้ามากับป่ามากนี่
อืม